โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้LINEเกมส์เศรษฐีนะครับ มีเวนการ์ดใหม่นะครับ เป็นการ์ดมีเมียนนะครับ มาพร้อม skill นะครับ สุดเก่งนะครับ โอเคครับ วิธีการตามหาข้อนี้ครับ สะสมนะครับ ทรายสีเงินนะครับ A1 นะครับ แล้วก็ทรายสีเงิน A2 ทรายสีเงิน A3 นะครับ อย่างละใบนะครับ แลกเป็นนี่ครับ นาฬิกา A บวกนะครับ นาฬิกาทรายสีเงินนะครับ โอเค แล้วก็สะสมนะครับ นาฬิกาทรายนะครับ A บวกนะครับ แล้วก็นาฬิกาทรายสีเงิน A บวกนะครับ อย่างละ1ใบครับ แลกเป็น S นะครับ นาฬิกาทรายสีทองนะครับ แล้วก็สะสมนะครับ นาฬิกาทรายสีทองนะครับ6ใบนะครับ แลกเป็นนี่ครับ มีเมียนนะครับ S บวกนะครับ อีเวนต์เล่นก็ทัวริซึมก็แพ็กการ์ดบวก1ลายแพ็กการ์ดบวก1นะครับ ทิปเปิลก็ แพ็กการ์ดบวก1นะครับ อีเวนต์รวมไม่มีนะครับ วิธีการตามหาของนี้ครับ เปิดแพ็กการ์ดนะ มา200เพชรแรก ได้1กับ2 3น่าจะยากมั้งดูทรง นั่นไง1 2อ่ะ สุดท้ายนะครับA บวกมา นาฬิกาทรายนะครับ ยากอันเนี้ย ต้องมีเพชรเยอะๆอันเนี้ย อ่ะแรกเลย นาฬิกาทราย A บวก นั่นไงสีเงินไม่มา สีเงินหายากนะครับ ว่าแหละ A3 มานะ เอา3มาอีก1มา ไม่ซื้อไม่ซื้อ มา ดูกัน นั่นไหน นาฬิกาทรายสีเงิน นั่นไหน ไม่ได้ อ๋อมีเอเวนต์แรกด้วยครับนี่ครับสะสมนาฬิกาทรายแล้ว5ใบนะครับ แลกเป็นการ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับมีมโนราชุดแต่งงานนะ เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้านนะครับทูตสวรรค์อัสลันนะครับสวิลูเซียนะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับข้างล่างผมมีหมดแล้วนะ แต่ว่าผมคิดว่าข้างบนมันได้ยากนะ ได้ตัวละครซ้ำแน่นอน โกลเด้นสกาดี้ว่าแล้ว มา เดี๋ยวเล่นสักรอบหนึ่งแล้วกัน แชมเปี้ยนลีกอะรถไฟแล้วกันนะ เล่นลีกสักรอบนึง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ๋อผมลืมซื้อการ์ด
Double 12สร้างแลนด์มาร์ค Double 10สร้างแลนด์มาร์ค 7สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 10ตาฉันแล้ว Double 12
อ่ะยึดเกาะแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
เอา5ไป
5
โอเค
สามารถสร้างสถานีรถไฟได้แล้วตอนนี้
ถึงจุดเที่ยว โลก
Double 12
เขาจะดูดผมแน่นอนดูทรงแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค 8สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นไง
ตาฉันแล้วที่ต้องการได้เลย
เลือกเมือง
ดักผมแน่นอน
Double 12 4
ดีนะมี skill ป้องกันอย่างงี้ กันดูด
สร้างแลนด์มาร์ค รถไฟกำลังจะออกแล้ว
นั่นไงโดนแล้ว
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
โดนจนได้
ไม่นะ 6สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
เอาไฟดับไป ไฟดับไฟดับ
ไม่นะ ดวงไม่ดี
เอารมลาย
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
นะ ไม่มีอีเวนต์รวมผมว่ามันก็ยากอยู่นะอย่างเนี้ย อ่ะใครมีเพชรเยอะๆก็ลองไปเปิดดูนะครับ อ่ะส่วนผมก็มาเปิดดูนะครับว่าอะไรออกยากนะครับ ผมว่านาฬิกาทรายสี เงินน้ำออกยากสุดนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ